เปี้ยงทีเดียว
แม่บอกจะให้
SPU
เอาตรงนี้มีแล้ว ดินเขาแตก
สดกลางสายฝนนั่นแหละ
ไปไหนอีกกันหมดหรือยังมีต้นเลยพี่ต้นนะ
ถ้าอัดวิดีโอไม่ต้องพูดเสียงเธอก็เข้าไปในกล้องอยู่นะ
เข้าแล้ว
ใช้ไม่ได้ เมื่อวานอัดวิดีโอเสียงแต่ไอเรียวมดอ่ะ
ปวดครับเดี๋ยวฝนมาลงมาเดี๋ยวต้นอะไรก็ไม่รู้นะ
ออกแล้ว ต้น
ให้เทศบาล
ไม่ เขาเดินตาม
ผมพอผมขึ้นมา
แต่เดือนด้วยตรงนั้นนะ
ตรงนี้ขึ้นท่วมน้ำพอสร้าง หมดเงินไป20,000 กว่า ถ้าไปเอาพื้นเดิมนะ ขายน้ำจมน้ำ
เข้าข้างล่าง
อันนี้มันผม
เหม็นเกิน
ถ้าเราไม่ถมนะอยู่อย่างนั้นแค่นั้น เราดันมันเป็นหน้าที่เราด้วยทำอะไร
พี่บอลคนที่หนูสองหลง
จะเบียดกัน คิดกันเกินมันใกล้เกินไม่ได้
ตามพี่บอลละ
โตแล้วมันเบียดกัน
พี่บอล ตรงนี้คุณครูสุภาพรบอกว่าน้ำจะท่วม
พอแล้ว 4 เมตร
บอลที่กูไม่ใช่หรอเอาดินใหม่กูคน ไอ้เกม ครูขาตรงนั้น ใจพวกขุด พี่แปลงเขาอยู่นี่เนี่ย แปลงเขามันใหญ่
จริงอ่ะ
แปลงเขาอยู่กับ
เขาอยู่กับ
มีแปลงเรานั่น
ได้แล้ว
พี่บอลครูให้หนู นี่แปลงใครแปลงไหนเด้อ ผู้ชายแล้วแปลงเฉยๆเนี่ย
วันนี้เนี่ยของเขาเนี่ย จำได้ไหม
แกะดิแกะไปอีก ใส่ลงไปเลยอันนี้ต้นมะขาม
โอ้โหเดี๋ยวเส้นเดินเลย ดีแสดงดินดี ดินสมบูรณ์
เนี่ยมันเฟสลงดิ
อาจจะลงอ่ะ โอ้ดินโอ้โห เดือนยักษ์
ไหนไหน
มีไส้เดือนอะดีแล้วมันจะได้ช่วยคนดี โอ้ยด้วย โอ้ หนูมันก็เร็วเนี่ย
อ่ะโอ้โห
ของเขาเตยพี่บี
ไอ้พี่กับยับ
เกือบ
นี่ของผู้ชาย
นั่นขุดตรงคูนั่น
ขุดหลุมอื่นไปก่อนเด้อ
นี่ทำเลยพี่บี
อย่าเพิ่ง
แกะ เออนี่ไงต้นเนี้ย
โอ้ค่ะมันหวานอยู่จริงเลย ถ้าเราจะรู้ได้ไงคะว่าไหนเป็นต้นไหนต้นไหน
อุ้ย ไม่โดนใส่ไปก็ดีแล้ว เปลี่ยนช่วยกันสิไม่คิดจะช่วยกันเลย ชอบแกะ
นี่ลงเอาไว้ปะน่ะ วิดีโอนะ
ผมไม่ชอบปลูกเสร็จละ
ไหนมาเร็ว ชอบปลูก
ของแกปลูกเสร็จแล้วเหรอ ใครไม่ได้ปลูก เพราะว่าที่นี่แหละ
บ้านตรงนี้ ไหนละปี ตามพัด อันนี้ ไม่คิดจะช่วยกันเลย นี่ วันนี้ดิ เนี่ยมาดูลูกเขาดิเนี่ย
เฮ้ยอย่าปลูกใกล้กัน
ตอนนี้สวยงามมาก ดูปลูกอย่างสวยเลย